พระบูชาองค์พ่อจตุคามรามเทพ รุ่นมหาปาฏิหาริย์มั่งมีทรัพย์ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ องค์นี้นะคะจะเป็นเนื้อโลหะรมดำค่ะ ขนาดหน้าตัก ห้า นิ้วค่ะ สำหรับองค์นี้นะคะจะเป็นแบบสองถอดค่ะ คือองค์พ่อจตุคามรามเทพกับฐานพญานาคนะคะ จะถอดออกจากกันได้ค่ะ แล้วก็จะมีการต่อโค้ดมั่งมีทรัพย์นะคะ ส่วนใต้ฐานขององค์พ่อจตุคามนะคะ จะบรรจุหลอดแก้วที่ใส่มวลสารไว้ข้างในหลอดแก้วด้วยค่ะ สำหรับรุ่นนี้รูปแบบลักษณะขององค์พ่อจตุคามรามเทพ ปางมหาปาฏิหาริย์สี่กร ถืออาวุธครบ และก็เป็นรูปแบบศิลปะแบบศรีวิชัยค่ะ ก็คือประทับนั่งบนดอกบัว และมีพญานาคเจ็ดเศียรนะคะ คอยปกป้องเพื่อคอยอารักขาค่ะ พิมพ์ทรงคมชัดสวยงามทั้งองค์เลยนะคะ พุทธศิลป์สวยงาม พิธีดี ควรค่าแก่การสะสมและบูชาเป็นอย่างยิ่งค่ะ ถ้าท่านใดชอบนะคะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้เลยค่ะ